บริษัท ทรัพย์โชติ ลักเกจ กรุ๊ป จำกัด ก่อตั้งเมื่อปี พุทธศักราช 2536 เป็นโรงงานผู้ผลิตกระเป๋าและรับทำกระเป๋าทุกชนิดครบวงจร เราใส่ใจในการผลิตสินค้าทุกขั้นตอน ด้วยการทำงานอย่างเป็นระบบและเครื่องจักรที่ทันสมัย อาทิเช่น เครื่องตัดสาย เครื่องปั๊มหัวเลื่อน เครื่องจักรคอมพิวเตอร์ แผนกจักรปัก เครื่องตัดซิปและใส่หัวซิป เครื่องตัดเลเซอร์ เครื่องพิมพ์เฟล็กซ์ เครื่องพิมพ์อิงค์เจ็ต เครื่องซับลิเมชัน เครื่องพิมพ์ไดเรก เครื่อง DTF เครื่องอัดพีท เครื่องปั๊มนูน เครื่อง UV Printing เครื่องเลเซอร์ความร้อน แผนกตรวจสอบคุณภาพ แผนกบรรจุสินค้า ทั้งนี้บริษัทได้มีการผลิตกระเป๋านักเรียน ภายใต้แบรนด์ Royal Bag ใช้วัสดุคุณภาพสูง ระบบกุญแจล็อกมาตรฐานสากล สามารถตั้งรหัสได้ พร้อมช่องสำหรับเสียบ USB เชื่อมกับ Power Bank ด้านใน รองรับนักเรียนยุค 5G และบริษัทยังผลิตกระเป๋าเดินทาง ภายใต้แบรนด์ Pegasus Luggage เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้รักการเดินทาง เราออกแบบ ผลิต และพัฒนากระเป๋าเดินทางโดยคนไทย คัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุด การันตีเรื่องความแข็งแรง ทนทาน น้ำหนักเบา ล้อลื่น สะดวกสบายต่อการใช้งาน ราคาจับต้องได้ พร้อมจัดจำหน่ายโดยตรงถึงผู้บริโภค เราจัดส่งสินค้าปลอดภัย รวดเร็ว และตรงต่อเวลา ด้านการดูแลความปลอดภัย เรามีจุดวางถังดับเพลิง Fire Alarm System จุดวางอุปกรณ์ปฐมพยาบาล และมีผู้ชำนาญการในการตรวจสอบอุปกรณ์ มีระบบบำบัดน้ำเสีย เราได้รับความไว้วางใจในการผลิตกระเป๋าจากบริษัทชั้นนำมากมาย มีหน้าร้านในการจัดจำหน่ายสินค้าที่ได้มาตรฐาน ตั้งอยู่ที่บริษัททรัพย์โชติ ลักเกจกรุ๊ป จำกัด ซอยประชาอุทิศ 33 แยก 4 ถนนประชาอุทิศ แขวงทุ่งครุ เขตบางมด บริษัทได้รับรางวัลและใบรับรองการผลิตจากลูกค้า ตลอดระยะเวลา 33 ปี เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ดี และบริการที่มีคุณภาพอย่างไม่หยุดยั้ง บริษัท ทรัพย์โชติ ลักเกจ กรุ๊ป จำกัด